ดีเด้อทุกคน บ่ได้ไลฟ์มาหลายเดือนแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวก็สิขึ้นไลฟ์จักหน่อยก่อน ไปหาอันตากแอร์มามื้อนี้ก็เลยไลฟ์
สาว จะเบิ่ง
กูกินเอง จะบ่กินก็ยาก
เออบ่กินดอก
มาเสือเสื่องทางที่ก่อน
เสื่องไว้เนี่ยต้องเอา
เอาบ่เอา บ่ยากหรอกพี่
บ่แซ่บผักบงอันนี้ ผักอันนี้มันแซ่บมันกรอบ ผักบงเด็ดเอง กินส้มตำเด้อทุกคน ให้เห็นหลานสาวก็จังนั้นว่าเออเอารูปลงคือบ่เห็นเพราะว่า
เป็นโปรไฟล์
โอเคแหละ
ลูกกล่องนี่ก็ ครับเป็นได้ละผ่านบ่
ปากแดงไปเลย กูไม่แต่งปากแดงเลย เอาไปให้อันนั้นแล้ว
สบายดีเด้อทุกคน สิขึ้นไลฟ์จักหน่อย เพราะว่าแบตสิหมด แซ่บบ่ส้มตำนี่นะ แซ่บอยู่
เฮ็ดขาวๆ เฮ็ดที่สุด เฮ็ดขาว
ๆ ขาวเพราะยังไม่เลยกะ
บ่แม่น ขาวๆ อยู่โมโม
น้องชู ลงคลิปเนาะ
ข้ามเลย
ฝากเบิ่งคลิปให้น้องชูเด้อทุกคน อ้าว บ่แม่นของผู้ตายแล้วบ่ มีคนเม้น
บ่มีคนเม้นกับเขาบ่เม้น
ปุ้นนี่ก็เอามากลับก็ได้
เยอะบ่
บ่ บ่กิน บ่เอา
ดูอ่ะ
หาย บ่ได้โดนหายเลย FC หาย <laughs> FC หาย เข้ามาเบิ่งให้ได้ก็ช่วย เห็นบ่ไล่นะ
การไปเบิ่งคลิปมาบ้านน้อง
เฮ็ดบ่ กินข้าวทุกคน ส้มตำ บ่ไล่แต่หึงอ่ะ ไปลงคลิปนำ มื้อไปถ่ายคลิปเนาะทุกคน เดี๋ยวสิลงให้เบิ่ง อย่าฟ้าวลืมกันเด้อ มันปิดกั้นห้ามบอกเขาว่าห้ามบ่ได้ไล่จะหึง จักนาที3 นาที เขาคิดอยากได้แล้วก็ไล่ก็ได้ไล่คู่มือเลยเขาบ่จัก
มา
ฮะ
มา
จ๊ะเอ๋
กินข้าวเด้อ
มาเลย
โอ้ พี่นั่นคอยมันจับมันมันจับอะไร
อืม
ให้มันล่างนะ
คือไม่ใช่เม้นเลย
อืม มือมันตายแล้วบ่โทรศัพท์ตาย โทรศัพท์ข้างเนี่ย
ผู้ขาวขนาดเลยนะคือแค่นี้จัวจัว
บ่มี เฮ้ยตรงนี้เบิ่งเบิ่งนะใครมี
เบิร์ดไปเบิ่งนี่
มันตายบ่ชูมันได้ยินอยู่บ่เสียงมันเปิดเพลงแล้วบ่
มึงไปตลาดมาสิทอง
ต่างปึ้งจะอยู่
บ่ไปโลตัส
เบิ้ง
กินข้าวเลยซอรี่
น่ะ
ไปก้อยกุ้งมาแต่ผม
พ่อมึงไปไหนเนี่ย
โอ้ย
กินข้าววะนาง
ไปกินเลย
มันถ่ายรูป
ฮะมาบ่พี่นาง
กินข้าวกับอะไร
อืม
ตำมะฮุ่ง
ตำหุ่ง
ใช่แล้ว
ไปรถแก๊สมากินตำมะฮุ่งเหรอ
ใช่แล้ว
เออ น้ำของ
เห็นมาชูก็บ่เห็น ว่าสิเบิ่งก็บ่ได้เบิ่ง
เห็นว่าพี่ตู่แล้วเฮ้ย แล้วตู้น้ำเห็ดกันเนี่ย
สบายดีเด้อ 4 ล้านดวงใจ
ตายกันกันนั่นแหละ
อืม
ต้องเล่นป้าแน่เบลอเธอเลย
โอ๊ยน้ำกับหู
กินนู่นแหละ
กระเป๋ากูกะถิ่มอุยุอันแยะอยู่นี่เนาะสู
จะได้ว่ามาแหละ
บอก
เบิ่งเริ่มมาเอาเงินกินนี่เพิ่นถามคนมาแต่ไสค่ะ
ไปเรียนไป พวกนี้ไปกะหาดกูปิดกูบ่มา
ปิดแหละ
ปิดหกโมง
เขาปิด16ครับอื่นประปิด4 ทุ่มเที่ยงคืน
บ้าก็ปิดหกโมง
เออคนว่ามึงไปอยู่ไสมาปิดตา
อืม <laughs> อืม
โอ๊ยน้ำกับหูกูสู
บอกผมยาวบ่
มานี่ปากหูก่อน
พี่แทนกินนี่ไหม
อะไร
มันจะไปที่ตัวไหน
ไม่รู้อ่ะ
เบิ้ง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 
สบายดี
อุ้ยอันนี้บาดขากู
ทุกคนอืมอืมเอาละค่ะ
ให้ไปโตให้อ่ะ
เอาน้ำออกจากหูก่อน
สวัสดีพี่น้อง
อืม อืม สบายดีเด้อพี่
ก็ออกก่อนเอาน้ำออกจากหูก่อนเลยนี่
พี่ยังก็ฮิรันบ่
ลงไปลงไปลูก
พี่ฮิรันนิรันนิรัน พี่นิรันโน่นี่นิรันเนาะ
นี่
นิรันสบายดีเด้อ พี่ W เอ้า
ไปไปลูกไป
เอากินนั่งลง นั่งลง
เอาข้าวด้วยเอาข้าวด้วยเอา
ให้กูเข้าไปใส่เสื้อในก่อนไม่ได้สิ
มันบ่เอา มันบ่กิน
ผมลูกกูผมป้อ
อืม
กินเลยไม่ให้กินพอ กินแล้วพอแล้ว
นั่งลงนั่งลง
เฮ้ยพอแล้ว
อย่ามันเอามาเอาดอก
แบ่งพี่สุกับพี่หุ่นกินบ้างดิ
อืม
เอาข้าวด้วย
อืม มันบ่เอาเดี๋ยวนอนเขาบอกกิน
เอาละ นั่นแหละอ้วนอ่ะไม่กินข้าวเลย
กินข้าวแล้วทุกคน ตำมะคุง บ่ได้จะโดนแหละ ว่าลืมกันเด้อ มันมีวันแรงงานก็เลยอัน พาร้านไปตั้งแอร์แล้วก็ เมารถ กินตำมะคุง นั่งรถมาเมารถ
รถกับมันรถตั้งแอร์แล้วมัน
บ่แม่นเมา เหล้าได้เมารถ
เอามาแต่นั่นจะหาตัว
สบายดีแล้ววะ
กากายกากาได้อีจืดตามบอกหุ่นมาก
คนงามตามท้องเรื่องแล้ววะ
ร้อยเท่าไหร่ก่อน
ตามเรื่องละคร
อันนั้นมาดูชู กระปุ่นมาก
กูเหมือน
เหมือนจะบอกนี่ว่า
เอาของไอ
เคงอะ
หนัง
ของเองเท่าไหร่เองอ่ะ
ก็เส้นซื้อๆเอาเส้นมาไปกินครับ
ตันยังไม่ได้กิน
เอ้ย
ส่งกระปุ้น
อืม
เอาเองเอาของตัวเขานั่ง10 บาท
เหลือคารถคือเฮา
สองห่อเด้อมันจะเอาห่อเดียวกู
ล้างแล้วที่หม้อเนาะ
กูนั่นเลยได้เธอไปไหน
ถ้วยอะไรกินได้ไหม
เนี่ย มันจะกินบ่
ขอบใจแก้วเลยเด้อ แล้วมาให้ไอ้กินนี่
กินถ้วยอะไร
เลือดหมูกูก็อยากได้อยู่สวย
<laughs> กินกินให้มันซึ้งน้ำจะซื้อเมารถยังวะ อีตานี่ขับรถจะไปจึกจึกเนาะ อืมกินหัวบ้านยังเลย
ไอ้เนี่ย
ปวดหัวมือออกมา
มีเงินบาท
ไม่ผลแล้ว
ไอ้จ่ายเรียบร้อยเลย
ตัง หัวเข่ามันเลยแผลเข่า
ยายไป150ไอ้รวมหมดนะทั้งค่าแท็กซี่แท็กเซอร์นะ
เพชรนะเนาะชาวเนาะ
มาขาย
อืมเผ็ด
ซี่น่ะ30ไอ้ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ต้มไก่ทอด
บ่ไปก็ไปเถอะ
ไป
บนนา
ไก่ค่ะเฮ้ย
เราน้ำเท้าไก่ กินบอก
อืมเอาไปใช่แล้ว
ข้าวมันไก่
บอกกิน
114 บาทเฮ้ยอีอ้วน
ตอนแรกคือบอกเผ็ดเนาะ
เมื่อแม่เมื่อแม่
แต่ที่มาคือเผ็ดตำบักหุ่งกัน
ไก่ไร
เพชร
มีอะไรมาเนี่ย
ทำไรยังไม่ได้คีทางไก่
คือมันกินไปแล้วแล้วกัน นั่นทอดนะแม่ ปลาเปลือก็มีอยู่
อืมสุดยอด
ปลาทูมีเธอลองคิดป่ะ
พอดี
จะเป็นเป็นจะคือเจ็บเจ็บปวด
มาโลด
กลิ่นคือไม่อยู่ท้องเลย
เอานะจะเด็ดอยู่บ้าน
อืม
ท้องนะยากอยู่แต่ปากมันไม่ยาก
กูจะปากกูอยากคอกูไม่ไหวอ่ะ
มึงมากินด่าแล้วมึงรู้ตัวหรือยัง มึงกินสมขามึงเหรอ
ให้มันตัวนี้มาสมควร เราทำอะไร
กินลูก สบายดีเด้อสบายดี
ซึ่งนายรู้สึก
ดูสิมันสองคนน่ะ 330 230สี
อืมว่าน
ให้มัน230เป็นจ่าย
ว่านยูเซอร์
ลบ
อืม อืม
แท็กซี่อะไรยอม
พี่ซี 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 เล่นเบเบกไหม
สบายดีเด้อ
อารมณ์หาย
คือเอาเลือด
เลือดมัน
เอาบ่เลือดกู
เลือดปากใช่ไหม กินข้าวเด้อ
ตำหู
เอิญอยู่ตลอดออกอะออกออกอะเอิญมากอะเอิญเหรอวะ
อืม
พี่เอิญอย่างเนาะ
มากินเลยแต่เอิญดูหลายเลย
ดูไหมนั่งกินน้ำใช่ดิ
เอาไอ้ขามีเตียงไหมมีเตียงก็ได้ค่ะ จะปูหา
ไอ้สุด
ถามว่ามีเตียงไหมมีเตียง
พักเนี่ย
เบิ่ง แบตก็สิหมดไล่น้อยเดียวนี่ สิไล่น้อยหนึ่งเด้อทุกคน บ่ได้คือไล่จะหึงนะ
เขาลืมมันเข้าไปอ่ะ
อย่าพาลืมกันเด้อทุกคนเด้อ
น้ำไม่กินโอ้
เห็นบ่อีโงน
บัวมัน
เห็นอีสูเอากินลูก กินให้มันลืมกับกล้อง
ไม่ได้กินกับคุณ นมจีนนมจีน
ไม่ขนมจีน
ข้าวปุ้นก็ได้
เอาเลยยกให้เจ้าผู้เดียวก่อนอิ่ม
เขาเบิ่งเนี่ย
บ่ไม่
เขาเบิ่งในมึงนะ กดเข้าไป จังหน่อย
แต่คอมเมนต์หลาย
เบิ่งเจ้าของ มันจะเป็นอะไรมันรู้โทรศัพท์ ฮะ
10 คน
หืม ค่อยนะ
10 คน
กำลังซื้อมึงเนี่ย
ๆอิ่ม
มันตัวเอง
เอาที่เธอสบายใจ
เฮ้ยบ่สู้ เป็นตัวเองบ่
ตอนตอนหลังแห้ง
มึงจะแบกอะไรหัวร้านมึงนะ
ขึ้น ต้องขาวอยู่ มันก็ร้านนั้นร้านนี้ร้าน ชวนเขากินเนี่ยกระปุ่น
คนโดน2 ล้านคน บอยคอนเทนต์
เอามาอุ่นไปเลย
ไปเลยเหรอ
แล้วน้ำยังออกจากหูหน่อย
มันไม่เรื่องแต่มันก็เป็น
อันปั่นใหม่ก่อนเด้อ เอาใส่เลยล้างก่อน มันยังบอก น้ำของหู
จะก็ลงลิ้นน้ำเขาบ่คือบ่เปียกเลย
ดินแล้วใส่เด้อ คนน่ะแนม
<laughs> สบายดีเด้อสบายดี
รถจีบ เอาคือบ่แนมจ้ะ
อืม
คนอื่นเขาใส่เด้อลงมาบ่ได้ห้องเจ้าของหวา ห้องจน หูมันสิแตกป้าชูไปอาบน้ำก่อน
อุ้ย ยังไม่ต้องเอามาใกล้ห้องดูขี้หน้าดิ
มาวัด
อืมมาซะ
เออ
บึ้ง
ตกจะต่ำอีกบ่หู
อืมกินไหม
จะก็ว่าเลเดอร์
เฮ้ยใครสิกินตำบักหุ่งก็ตกต่ำน่ะ แล้วกินอิ่มเลย เอาเงี้ยว่าเฮ้ยได้ยินว่าเมารถเมารถ
เอาเผ็ดเผ็ดได้
นะได้ยินว่าเมารถไปหาใส่เสื้อในก่อน
อืม
ป้าเสื้อในมาแต่หาโจ๊กกู เสื้อในเป็นใส่มาแต่หาโจ๊กกู
อ้าวกระบง
มันเป็นตะกินเนาะบอกไม่เขาหรอก เลเดอร์เลเดอร์มีเครื่องขายเด้อ
<laughs> พาบอกตัวทีบเนาะ อืมเสื้อผ้าไปเองเนอะ
นะ วันนี้เขาเอฟเอฟเอฟเดอร์เอฟเดอร์เอฟเดอร์
อาหารท่านจะชอบแกะอัน
ไม่ยัง อะไร
ฮอทดอก
หูกูเหนื่อยเลยเหนื่อยน้ำกูหูนี่ดิ
อืม เอ็ไปหาหยิบเอาก็ได้
มาชูมา ตกยังไม่ได้หนึ่งเขาวงเสา
บอก
ฮะ
เรื่องทำเนี่ย
โอ้ยปวดเสียง
เอาไปกันเลย
ไม่ได้
มีคนเลยนะ
อืม สบายดีเด้อ3 ล้านดวงใจ บ่มีคลิปลงเนาะ
เบิ่งคือน้อยนะข้างบน
มึงจะเบิ่งมึงเลย สิขึ้นไล่จัก20 นาทีเนาะทุกคน จังหน่อยก็สิลงไล่แหละ <laughs> ซื้อมะพร้าวมาทุกคนนะมะพร้าวเผา มาเบียร์กินข้าว อิ่มแล้วล่ะ อู้ยแค่ประดังแท้นะ ฮะแค่ยังเกาะ
อืม
ดูนึกก็มีอยู่แต่ลงที
ฮะ มันคือดังแท้วะ
ไปตัดทะเลน้ำขาวดูว่าเด้อ แม่มันจะพูดมือนั้นน่ะบ่ได้ขึ้นมันสไลเดอร์เลยว่าเพิ่นเว้านะ เลยบ่ได้ขึ้นนะ ยังไม่ขึ้นเลย เพิ่นว่าแม่ห้าวเสือบ่ได้ขึ้นเลยมาสไลเดอร์มื้อนี้นะเพิ่นว่าคอนเมืองคอนถามเลยค่ะ
อืม
ลงไล่คนเนาะทุกคน
อุ้ยเรื่องอะไรบ่
พอกันไล่น้ำ
แล้วแม่เพิ่นว่า
หมดแบต
แม่เพิ่นว่ามึงคือบ่เว้าซะ โยเฮาก็บ่ได้เว้าแล้วเพิ่นว่า